ครับ
วียติ คันว่าตันปืนก็ว่าตัน อายะตัญจะ กโรธา วิทตัญจะ อปิตัญจะ สุวิตัญจะ สุปวายิตัญจะ สุวิเลขิตัญจะ สุวิตัตถิตัญจะ กโรธา เปวนามะมะยัมปิ คันว่ากัน กันไฟก็ว่ากันไกล คันว่ากันไฟก็ว่าอายะกันกัน วิทะกันกัน อปิกันกัน สุวิกันกัน สุปวายิกันกัน ให้เพียงแต่ว่ากันกันไปหมดนะ
ครับ หลวงปู่ครับ บัดนี้ผมถามความรู้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับว่า คาถาหมู่นี้ถ้าเกิดเฮาท่องไปนี่ มันสิเกิดความขลังเกิดขึ้นได้จั่งใดครับหลวงปู่ครับ
อันเป็นกำลังใจละขลังไปเลย
เป็นกำลังใจแล้วก็ขลังไปเลย ครับ ต้องใช้พลังจิตพลังใจส่ำใดครับหลวงปู่จั่งสิกันได้
ก็อันใจตั้งมั่นเชื่อมั่นกันดีไปเลย
ครับ แล้วบัดนี้ตอนหลวงปู่เสก หรือว่าตอนหลวงปู่จารตะกรุดอีหยังต่างๆ นี่ เมื่อใช้คาถาเหล่านี้นี่ หลวงปู่ใช้อีหยังบรรจุลงไปในขณะที่สวดไปนำครับหลวงปู่ครับ
มันเพียงจิตมันระลึกถึงฌานที่สี่มัน คือจิตเด่นดิ่งเป็นอันเดียวกัน จ่มไปเลย เขียนก็เขียนไปเลย
มือสิเขียนไปหยังใดก็ซ่าง
เออ แต่ว่าใจเป็นผู้จ่ม
โอ้ สาธุ สาธุ ความสำเร็จเกิดขึ้นด้านต่างๆ บ่ว่าสิอันผู้ขับรถขับลาก็รอดปลอดภัย ผู้ขอหน้าที่การงาน ผู้มีจิตตั้งมั่นด้วยความศรัทธา ก็ระลึกถึงหลวงปู่แล้ว ประสบความสำเร็จนี่ ผมอยากกราบเรียนถามหลวงปู่ว่า จริงๆ แล้ววัตถุมงคลหลวงปู่มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ่ครับ หรือว่ามันเกิดจากอีหยังใน
มันเป็นกำลังใจไปซื่อ
เป็นกำลังใจเนาะครับ
เออ คันผู้อยากได้เงินก็ เขาเจ้าสั่งสมมาก่อนแล้ว เพียงแต่ตักน้ำใกล้สิเต็มตุ่มแล้วก็ตักเทื่อเดียวก็เต็ม แปลว่าบุญพระเจ้าเต็ม
แสดงว่าเป็นบุญที่สะสมมาก่อน แล้วบัดนี้เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยได้ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัย ผู้เชื่อมั่นก็แคล้วคลาด คว่ำลงไป พ่อใหญ่สมมัก
พ่อใหญ่สมหกเทื่อแหละครับหลวงปู่ บ่แม่น
ผู้อื่นอีกคือเก่าเด้
ครับ
พ่อใหญ่อันอภิชัยก็รอดตายมาที่ย้อนผ้ายันต์
ครับ
สองผืนอยู่ในเทิงรถมา มันเบรกแตกมาแล้ว
มหายันต์นี่บ่ครับ มหายันต์สองผืน
รอดได้ยังไง ไปจอดอันหม่องที่
ครับ
ที่กินอันข้าวเตี๋ยวนั่นแหม
ครับ แล้วความอันแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ เกิดจากอันใดครับหลวงปู่ครับ
อันแล้วแต่เทพต่างๆ เพิ่นรักษาแล้ว
แสดงว่าของหลวงปู่นี่มีเทวดารักษาอยู่
เออ ว่ามันข่อย
<laughs> บ่แม่นหลวงปู่ไปรักษาพวกผมเลยเนาะครับ
เออ มันแต่เทพ
มีแต่เทพพยดารักษา หลวงปู่อธิษฐานจั่งใดเพิ่นจั่งนำรักษาลูกหลานครับ
อันเป็นหน้าที่ของหมู่เจ้าเด้อ ดินฟ้าอากาศ เออ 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 เขาหาว่างั้น
สาธุ ก็ดี ดีเบิดทุกอันเนาะครับหลวงปู่ครับ
เออ แล้วแต่อธิษฐานเอา
เกิดขึ้นจากผู้ศรัทธา อันผู้บ่ศรัทธาเขาถือ สิเกิดความสำเร็จต่างๆ บ่ล่ะครับ
มันบ่ ก็คือเงินเหรียญบาทธรรมดานั่น
ก็คือเงินเหรียญบาทธรรมดา หากเฮาบ่ได้ศรัทธา
นี่การศรัทธากัน เกิดดีไปรวยไป
สาธุครับ ดีทุกอันเนาะครับ
เออ